ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Record ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ เสียงบันทึกจากความมืดที่รอให้คุณมาสัมผัส ค่ำคืนนี้ เราจะพาทุกท่านเดินทางไปยังหุบเขาที่ห่างไกลในจังหวัดกิฟูประเทศญี่ปุ่นครับ ที่ซึ่งเรียวกังไม้เก่าแก่แห่งหนึ่งตั้งซ่อนตัวอยู่อย่างสงบ ท่ามกลางป่าเขาและสายหมอก เรื่องราวของเราในคืนนี้ถูกส่งมาจากคุณเคนครับ แบ็คแพคเกอร์หนุ่มชาวไทย ที่การเดินทางเพื่อค้นหาความสงบ ได้นำพาเขาไปสู่การได้รับฟังเสียงสุดท้ายของผู้ที่อยู่ในความมืด คุณเคนเล่าให้ผมฟังว่า เขาเป็นพวกชอบเดินทางคนเดียวครับ โดยเฉพาะการไปสัมผัสวัฒนธรรมดั้งเดิมในที่ที่สงบ เมื่อปลายปีที่แล้ว คุณเคนได้วางแผนเดินทางไปญี่ปุ่น และตั้งใจจะไปพักที่เรียวกังแห่งหนึ่ง ในจังหวัดกิฟูครับ ซึ่งเรียวกังแห่งนี้เป็นเรียวกังเก่าแก่และซ่อนตัวลึกอยู่ในหุบเขา คุณเคนบอกว่าเขาเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตแล้วแล้วก็หลงใหลในทันที มันคือภาพของอาคารไม้โบราณที่งดงาม มีบ่อออนเซ็นกลางแจ้ง และล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์ การเดินทางเข้าไปค่อนข้างลำบากครับ เขาต้องนั่งรถไฟต่อจากรถบัส แล้วก็ให้เจ้าของเรียวกังขับรถเก่าๆมารับอีกทอดหนึ่ง แต่เมื่อไปถึงมันก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยยากทั้งหมด เรียวกังแห่งนี้บริหารงานโดยสองสามีภรรยาสูงวัย คุณลุงและคุณป้าเจ้าของดูใจดี แต่ค่อนข้างเงียบขรึมครับ บรรยากาศที่นี่สงบจนเกือบจะวังเวง และคุณเคนก็เป็นแขกเพียงคนเดียวในค่ำคืนนั้น หลังจากที่เขามาถึงโรงแรม คุณเคนก็ได้เก็บของเข้าไปในห้องพัก แล้วก็ปลีกตัวออกมาแช่ออนเซ็นจนสบายตัว คุณป้าก็ได้พาคุณเคนไปยังห้องพักอีกครั้ง ห้องของคุณเคนเนี่ยอยู่จนชั้นสองครับ ที่สุดปลายทางเดินขณะที่เดินผ่านห้องอื่นๆ เขาก็สังเกตเห็นห้องหนึ่งที่ดูแปลกประหลาด มันเป็นประตูไม้บานทึบที่ไม่มีป้ายชื่อ และไม่มีหน้าต่าง ซึ่งแตกต่างจากห้องอื่นๆ ที่ยังคงมีหน้าต่างบานเลื่อนกระดาษโชจิที่สวยงาม คุณเคนชี้ไปที่ประตูบานนั้นและถามคุณป้าว่า ห้องนี้คืออะไรเหรอครับ เนื่องจากคุณเคนเนี่ยสามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ คุณป้านิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตอบไปด้วยรอยยิ้มบางๆ แล้วก็บอกว่า อันนี้เป็นห้องเก็บของเก่า ไม่ได้เปิดใช้มานานแล้ว ห้องพักของคุณเคนเนี่ยมันอยู่ถัดจากห้องเก็บของตรงนั้นพอดีครับ มันเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ ปูด้วยเสื่อทาทามิ มีฟูกนอนฟุตงวางอยู่กลางห้อง และมีหน้าต่างบานใหญ่ที่มองเห็นวิวป่าสนที่ปกคลุมด้วยสายหมอก คืนแรกครับ คุณเคนเหนื่อยจากการเดินทาง เลยหลับสนิทไปอย่างรวดเร็ว แต่ในคืนที่สอง หลังจากที่เขาได้ตะลอนเที่ยวมาในตัวเมืองทั้งวันแล้ว เขาก็ได้กลับมานอนอีกครั้ง และได้ยินเสียงที่ทำให้เขาปลุกขึ้นมาจากความฝันครับ มันเป็นเสียงขูดเบาๆ เหมือนเสียงเล็บขูดนะครับ ดังมาจากในกำแพง ผนังฝั่งที่ติดกับห้องเก็บของบานนั้น คุณเคนลุกขึ้นนั่งบนฟูกนอน พยายามเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นดังอยู่ไม่กี่ครั้งแล้วก็เงียบไป เขาพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นเสียงหนูหรือเสียงไม้เก่าๆของอาคาร คืนต่อมาครับ เสียงนั้นมันก็กลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันดังกว่าและร้อนรนกว่าเดิม ดังแคลกแคลกแคลกนะครับ คราวนี้มันไม่ใช่เสียงขูดเล่นๆ แต่เป็นเสียงของคนที่กำลังตะเกียกตะกายอย่างสิ้นหวัง และคืนนี้มันก็ไม่ได้มาแค่เสียงครับ คุณเคนบอกว่าวันนั้นเขาได้กลิ่น แต่เป็นกลิ่นไหม้ ไม่ใช่กลิ่นไหม้ที่ลุกโชน แต่เป็นกลิ่นอับ กลิ่นไหม้คล้ายๆกับควันไฟนะครับ ลักษณะเหมือนกลิ่นของไม้ที่ถูกเผาจนชื้น แล้วก็กลิ่นผ้าที่ไหม้ไฟ กลิ่นนั้นมันออกมาจากผนังห้อง ชัดเจนจนคุณเคนเนี่ยต้องลุกขึ้นไปดม ผนังฝั่งไม้ตรงนั้นนะครับ มันเย็นเยือกผิดปกติ ตอนที่คุณเคนเนี่ยได้ลุกขึ้นไปดม แต่เขาก็รู้สึกถึงความน่ากลัวตรงนั้น ก็จึงรีบกลับไปนอนทันที ในขณะที่นอนอยู่นั้น ก็เริ่มฝันร้ายครับ ในฝันคุณเคนเห็นภาพเลือนรางของผู้หญิงในชุดกิโมโนสีขาว เธอกำลังทุบ กำลังข่วนไปที่ผนังไม้ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและคราบเขม่าวควัน เธอกำลังอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงกรีดร้องเล็ดลอดออกมา มีเพียงความเงียบและความทรมานครับ คุณเคนถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาในคืนนั้น และก็จำภาพในความฝันได้อย่างชัดเจน เช้าวันรุ่งขึ้นคุณเคนรู้สึกทนไม่ไหว จึงตัดสินใจจะถามความจริงกับคุณลุงคุณป้าเจ้าของเรียวกังครับ และก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เจอให้เธอฟัง คุณลุงนั่งฟังนิ่งๆ พร้อมกับจิบชาเขียวแล้วก็ถอนหายใจยาว ก่อนที่แกจะยอมเล่าให้ฟังว่า โศกนาฏกรรมที่ถูกปิดตายเนี่ยมันมากับห้องห้องนั้น เมื่อหลายสิบปีก่อน เรียวกังแห่งนี้เคยเป็นของพ่อของคุณลุงครับ ท่านมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อยูกิ ซึ่งก็เป็นพี่สาวของคุณลุงนั่นเอง ยูกิเป็นหญิงสาวที่งดงามแต่ดื้อรั้น เธอไปหลงรักกับชายหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกชายของตระกูลคู่แข่งทางธุรกิจ ซึ่งแน่นอนว่าพ่อของเธอไม่ยอมครับ คืนหนึ่ง ยูกิพยายามจะหนีตามผู้ชายคนนั้นไป คุณลุงตอนที่เล่าเนี่ยบรรยากาศและหน้าตาเขาดูค่อนข้างเศร้านะครับ คุณลุงเล่าต่อไปด้วยว่า พ่อของคุณลุงจับได้ ด้วยความโกรธ พ่อเลยขังเธอไว้ในห้องนอนของเธอเอง และก็ใช้แผ่นไม้ตอกตะปูปิดตายหน้าต่างห้องของเธอนะครับ จากข้างนอกเพื่อไม่ให้เธอหนีไปไหนอีก และในคืนเดียวกันนั้นเอง โชคชะตาก็เล่นตลกครับ ไฟจากดวงตะเกียงมันเกิดลุกมอดขึ้นมา ทำให้เกิดไฟไหม้ในครัวนะครับ แล้วก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว ทุกคนในบ้านหนีออกมาได้ทันยกเว้นยูกิคนเดียว กว่าทุกคนจะนึกได้ก็สายเกินไป เธอถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีทางออก เธอไม่ได้เสียชีวิตเพราะเปลวไฟนะครับ แต่เธอเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากการสำลักควัน คุณเคนฟังจบก็ถึงกับพูดไม่ออกครับ แสดงว่าห้องเก็บของที่ถูกปิดตายก็คือห้องนอนเก่าของคุณยูกินั่นเอง คุณลุงพูดต่อไปว่า วิญญาณของเธอก็ยังคงยึดติดอยู่ที่นั่น ติดอยู่ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ที่พยายามจะทุบ พยายามจะข่วนเพื่อหาอากาศหายใจ พยายามจะมองไปข้างนอกหน้าต่างที่ถูกปิดตายเป็นครั้งสุดท้าย คืนนั้น คุณเคนบอกว่ามันเป็นคืนสุดท้ายที่เขาอยู่ในเรียวกังแห่งนั้น ก็ไม่รู้ว่าควรจะย้ายออกไปดีหรือเปล่า แต่มีบางอย่างดลใจให้เขาอยู่ต่อ เขาเดินไปที่หน้าต่างประตูห้องที่ถูกปิดตายบานนั้น แล้วก็คุกเข่าลง คุณเคนไม่ได้พูดอะไร แค่ยกมือไหว้แล้วก็โค้งคำนับอย่างช้าๆ แล้วก็กลับไปที่ห้องนอนของตัวเอง คุณเคนบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปิดหน้าต่าง แต่เขาก็เปิดมันออกจนสุด พยายามเปิดหน้าต่างบานนั้นทิ้งไว้ทั้งคืน ปล่อยให้ลมหนาวและอากาศที่บริสุทธิ์ของภูเขาพัดเข้ามาในห้องครับ คืนนั้นคุณเคนบอกว่าเขาก็ไม่ได้ยินเสียงขูดหรือไม่ได้กลิ่นควันไฟอีกเลย แต่ในความฝันเขาก็ยังฝันเห็นผู้หญิงอยู่ในชุดกิโมโนสีขาวคนเดิม เธอยืนมาอยู่ที่หน้าต่างห้องของคุณเคนครับ หันหลังให้ และเธอก็มองออกไปที่ทิวเขายามค่ำคืน พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึกๆอย่างช้าๆ เธอไม่ได้กลับมามองที่คุณเคนครับ และเธอก็หายไปในความฝันตลอดไป คุณเคนบอกว่า เขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เขาฝันถึงมันเป็นฝันจริงๆที่เกิดจากดวงวิญญาณนั้นมาหา หรือเพราะว่าเขาเก็บเรื่องราวที่คุณลุงเล่าให้ฟังเอามาฝันกันแน่ แต่อย่างน้อย ประสบการณ์ในครั้งนี้กับการพักเรียวกังที่ญี่ปุ่น ก็ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งลี้ลับเนี่ย มันยังคงมีอยู่จริงครับ ก็ขอขอบคุณเรื่องราวจากคุณเคนนะครับ เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราเห็นว่าในบางครั้งความโกรธเพียงชั่ววูบและผู้ที่เป็นพ่อ ก็อาจจะสร้างคุกที่มองไม่เห็น ซึ่งกักขังดวงวิญญาณของลูกสาวไว้ชั่วนิรันดร์นะครับ ขอขอบคุณเรื่องราวจากคุณเคนอีกครั้งนะครับ ท่านใดมีเรื่องราวและประสบการณ์หลอนๆ สามารถส่งมาให้ทางเราเป็นสื่อกลางในการเล่าได้ ทางเรายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะนำมาถ่ายทอดให้ท่านอื่นๆฟัง สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถกดติดตามคลิปช่องของเราได้ ขอขอบคุณอีกครั้ง สำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีฝันเห็นผีเต็มเตียง ราตรีสวัสดิ์ครับ